เจกากี เจกากี เอาพี่น้อง ก็ไม่รู้สินะผู้ฮอบ่ได้ฮอมูลฮอดมอน อืม ตกลงกะตามเคยพี่น้องเอ้ย มานอนนั่นมานอนให้พ่อเฝ้า คือเก่า อืม
เพื่อจะได้นอน นอนไม่หลับนอนตีสอง
เป็นหยัง
นอนไม่หลับ
บ่ได้ไหว้พระติ
นั่นคือสวดมนต์ด้วย มันครูให้บทสวดขึ้นมา
นางนอนบ่หลับพี่น้อง เป็นอิหยัง จะว่านอนผิดทางบ่จักเจ้
แล้วกี่ไปกี่มา
อืม
อาจจะมาหน่อย
ปกติเจ้าหันหัวมาทางพี้บ่แม่นบ่ เนี่ย หึ อืม อีอันนี้ อีอันนี้ บ่ต้องสึกตรง ตื่นสวยทั้งเอื้อยทั้งน้องพี่น้องโอ้ย มึงดูสิว่าแนวใดซั้นนะ อืม ฝันยังอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยสิถามเหตุการณ์พี่น้อง ว่านางได้ฝันอิหยังอยู่บ่เมื่อคืนนี้
ฝันก็เลย
นะ ว่าแล้วต้องได้ฝัน น่ะกาแฟน่ะเจ๊
อันนี้แบบ โอ้ย
นางยังสลงสงเลงพี่น้องยังเป็นบ้านอนอยู่ อืม
คือจะกินข้าวอยู่
เมื่อคืนนี่นะ โอ้ยสมพอสาเหตุที่บ่ได้ <laughs> สาเหตุที่บ่ได้นอน ออกมาพี่เจ๊ เอาเจ้าสิส่งกาแฟกลับบ่ รอก่อนสอนน้ำร้อนก่อน หมากปริญผมบ่แม่นติ เป็นพรีเซนเตอร์นะ
เขาว่าเลยบ่
หือ
เนี่ยที่กินกาแฟเขาเรื่อง
กินกาแฟแล้วแล้วก็นางก็สิเมือเลี้ยงงัว หรือสิไปให้งัวเลี้ยงแหละ
เป็นอะไรนี่บ่ อืม
กูต่อมีปาก
เขาก็
ขุดต่อ
มัน ปวดเลย
บ่เลย
คันจ้างเขาก็ได้เขาเอาแต่เงิน
เราบ่มาขุด ยังบ่ทันฮอดน้ำนั่น
ช่วยกันเอาเฟืองลงให้กิน
มันปวดหัวขาเนี่ย
น้ำยังบ่ทันดีด
โอ้ย คือดูแต่
เอ้า นางไหลนางสิไหลกิน จับกินแมลงแล้วนะบัดนี้
เดี๋ยวบ้านเอาไป
กกสีดาในตำนานเลี้ยง
แม่นบ่
อื้อเลี้ยงชาวบ้านกกสีดาอีพ่อ
มีแสนที่ต้นมันใหญ่
เด้น่ะบ่อน จูดเมื่อวานเนี่ยมันก็ คูลง นั่นน่ะฮะ สามต้น หมากบักใหญ่ๆหนึ่งได้ ยามมันเป็นน่ะบ่จักเด็กน้อยบ่จักผู้ใหญ่กลายไปกลายมาเนาะของเหลืองหุ่งอยู่มาให้
แต่เหลืองหรือแต่แดง
อ๋อ
แต่มันสีเนี่ยสีขาวบ่
อืมสีขาว อัน มันหั้กอยากเป็นหนอนยามฝนน่ะ มันเป็นตลอดได้ยามแล้งก็เป็น จิบกาแฟ
กินกาแฟกับอัมรากากีเจ้าค่ะ ก่อนอื่นเป็นไปไม่ได้ต้อง นางสวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีสัก รายเจ้าค่ะ
อืม
ทานแล้วมีอะไรจะแดก
เหมือนเดิมแหละพี่น้อง บ่มีหยังสิแดกคือเก่า มันร้อนอยู่ตกลง มันสิยึงท้องซะ
เขากินดิบเขายังกิน
อืมขี้ดินมาเนี่ยนะ นางสวยแล้วก็รวยมาก
หน้าที่บอกหนีไปนี้มันยังไม่ตื่นเลย
อืม
เจ็บอันนี้เจ็บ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 
เมื่อคืนนี่หลับจมขนาดเลย
อืม
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนางว่ะ <laughs> ปั้นช้างปั้นเสือให้ลูกท่านเล่น
รู้จักนางน้อยเกินไปจ้ะนางสร้างภาพ
อืม อืม นางสร้างภาพเก่ง เมื่อคืนนี้นางมาเดิกเลยพี่น้อง บ่แม่นเกือบสองทุ่มพู้นบ่เจ๊จะมานะ
ทุกไป
หึ
เกือบสองทุ่มแหละ
ก็แม่นนั่นแหละ
ไม่ได้ยานมีคนให้กำลังใจนางไม่ได้ยานเลยว่ะขำมือยังปักบริยานบ่พีบ่พี่
เจรุ่นนะ <laughs>
ก็นะกูบอกแล้วขั้นไปนะมันจะไปมืดลาย
อืม
นางว่านางก็เป็นห่วงนอกนาง
แม่น
จะตายกลางทาง
อืม
อันไปแล้วขั้นค่ำๆมืดๆแล้วบ่ต้องมานอนพุ้นนางว่า
ก็บอกนางไปติกูบ่ได้เมาดอกว่าแนวนี้ คันกูเมาแล้วเออจั่งเป็นห่วง นางเคยตายคืนไปฟื้นอยู่โรงบาลเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง
บอก
<laughs> ขอกเมาเนาะ
ฉันไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์มาแต่ดุ
อืม
ไม่แม่ตั้งแต่อยู่ผมบอกล่าสุดที่ฉันจำได้แต่เทียงไฟแดง
อืม
เมื่อไหร่
แม่นติ คือจั่งว่าถูกเลขก็ไปอยู่กับเจ๊สี
ตอนไหนเออโลกาแม่นละ
อืม
จำได้ไอ้ตั้งแต่เก่าเลยพี่น้องเป็นน้ำมือมีหน้ามีตาเลยจ้ะนั่งแต่มือเลยเด้อ
มันเป็นหยัง สิ่งใดที่ทำให้นางเปลี่ยน
บ่มีเวลาไปหากัน
หนึ่งก็คือมันเป็นช่วงยามหน้าแหละ ปกติน่ะนางไปซุมื้อ
อืม อีกอย่างมันก็เป็นช่วงยามเวียกยามนาหน้าเขาเขากับบ่ว่างกัน
ไปหาซด ซดแอลกอฮอล์เนาะ คือว่าแหละช่วงนี้ก็เข้าพรรษาเนาะ เขาเจ้าก็เลยบ่อยากอันนั้น
บ่มีไผกินได้
อืม
อ้าเขาพรรษา
ปกติน่ะไปไสบ้านนั้น
นางก็บ่ได้กิน
บ้านหยังเกาะ บ้านนายูง ร้านซุมเจ้าที่ไปบ่อยบ่อยหั้นน่ะ ร้านใด
ฉันมักบ่ได้ไปลงไปล่าง
ไปบ้านคนเลย
อยู่ในเฮือน
อืม
ชื่อมากินจับจับจับแล้วก็แล้ว เรามาได้เผาหมูเอง จะตามเลย
เว้าไปเว้ามาก็เผาหมู่อีก หมู่เพิ่นเบิ่งอยู่ ส่งข้อความมาด่าบัดนี้อีกากี <laughs> มึงด่ากูออกสื่อบ่คือสิว่า
จ้าเห็นพอลุงเพิ่นก็เป็นตะไคร่อยู่นะจ้ะ ปกติตาเพิ่นสิขาวแต่ซุมื้อบ่ขาวเด้อเนาะ มีส่วนเหลืองๆกับแกะอยู่ในตาแล้วนะ
คือเห็น
มันสังเกตอยู่
สังเกตมาไกลๆนี่คือเห็น
สังเกตเบิด
อืม
นางเด้อจ้าปกตินางสิเข้าไปบีบไปคั้นแล้วคนป่วย
อืม แต่เป็นหยังซะ
จะกะหูฉันเคยป่วย อันฉันมักฉันเมื่อยจะเป็นเมื่อยเด้
แนวใด อืม แพ้
แม่นตอนเอื้อยตอนได้กองเป็ดนะเด้จนฉันฉันได้ใส่สโลม
แล้วโซเฮิงแท้บ่
เออเหิงเติบเหิง นางเป็นมะเร็งเนาะ
คือปีที่แล้วนี่ก็ อั่น เห็นอยู่
อ่ะ
อั่น งาน อั่น
คนที่เป็นมะเร็งนะเขาไปใกล้
พ่ออี พ่ออีศรี
เขาไปใกล้แม่ แล้วยักตดหวานอยู่บ่ได้
เป็นมะเร็งอิหยังอะน่ะ
อัน มันลูกเบ้ายังไงเด้
อืม
มันเขาเอิ้นหยังก็
มดลูก
ลูกก้อนเบ้า
มะเร็งมดลูก อือ อือ
เนาะ
มะเร็งมันบ่ได้เลือก มันบ่ได้เลือกอายุ บ่ได้เลือกคน
แบบว่า เขาบ่ไปปัวจักเทื่อนะนะแบบว่ารักษาบ่ทันน่ะมันก็เลยกลายเป็นมะเร็งเนาะ มดลูก ที่ว่าแล้วก็สิบ่เลือกค่อยเนาะ
เอ้า
อ่ะก็ฮู้อยู่นะ แบบ
<laughs> เผาอีก
บ่ทันได้
บ่ เว้าถึงมะเร็งพี่น้อง
ก็ถึงมะเร็ง
เออ เกี่ยวกับมดลูกนี่แม่นหมาย หมายถึงพวกสีบ่เลือกนั่นบ่ บ่เจ้
หึ
คันเป็นมะเร็งในมดลูกนี่หมายถึง อั่น สีบ่เลือกนะ อันนี้บ่ได้ อั่น เฉพาะแต่ญาตินางเด้อพี่น้อง เราหมายถึงเราถามแบบรวมรวม
นางก็บ่รู้สินางว่ามีมดลูก แต่ฮู้ว่านางน่ะ บ่แม่นว่านางเนาะบ่ถึงโลด
อืม
มันคือแบบว่ามันเป็นนินทากันแท้อีกำมารากากี
อืม
บ่ก็เอื้อยเจ้าของอะนะจ้ะ
อืม โดย ฮะ
มีทางมีหมู่ติดตามเด้อ
อิหยัง นินทาอิสังเว้าสู่กันฟัง
เนาะ
ว่าเลาเป็นอิสัง
เป็นแบบบ่รักษานะตอนแรกก็เป็นโรคขอกโรคขาว
อืม อืม
ก็เป็นจนมายังมาลูกก้อนเบ้า
อันสีบ่เลือกคนนี่นางเด้อพี่น้อง <laughs> นางกากีเอง นาง นางก็เคยเป็นเอดส์มา <laughs> เขาส่าแตกโคบโคบว่านางเป็นเอดส์
เคยเป็นเอดส์มาสิเศร้านะพี่น้องเนาะเป็นเอดส์ไม่เศร้าเลย
<laughs> เอดส์ตึ้มหั้นเด้ <laughs> บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง <laughs> ปัดสิไปจับมาเป็นประเด็นอีกพอแรงเลยเนาะเจ้
อีหยัง
อย่าไปเครียด อย่าไปเครียด
คือว่ากูอยู่มันก็บ่เบิดจักเทื่อ
อ้าว นางสร้างภาพ นางกวาดแค่สร้างภาพ นางบ่ได้กวาดอีหลี
ทำหน้าที่แทนน้องจ้ะน้องให้ตื่นสวยป่านนี้ยังบ่ตื่นอยู่
อืม นางว่านางทำหน้าที่แทน มันตื่นแล้วเด้เจ้ จักมันไปทางใดแหละ
เฮ้ยเนี่ย มอนเนี่ยแล้วเหงาก็พอแล้ว
อืม
พี่น้องบ่ได้เฮ็ดมานี่
เห็ดปวกตาบ
เฮ็ดปกตาบโอ้ยออกในคันจุดฉันได้พอป่น นี่กันน้อง ลายกระโดด กินบ่บ่กินฉันจะเอามือ <laughs> อืมตำเตี้ยแซ่บเด้
มันยังเป็นบ้านอนอยู่มาลองงองแงงพี่น้อง โอ้ ปูมันแนมหาพี่น้องบ่เห็นซ้ำบาดนี้
ทำไมไม่กวดอ่ะ
อ้าว เจ้ มันสร้างภาพ
น้ำเด็ดแมวจ้า เจ้างานน้อยเถอะ ตอนแรกฉันก็งง อ้าวเอาน้ำมาไว้หน้าเฮือน ฉันก็นั่งคิดไปคิดมาอ๋อฉันเข้าใจแล้ว
อืม
ว่าหยังอย่าหนาม
อิหยังซะ มันย้านจริงอยู่เจ้ เอาตามตรง หึ ฮะ กินแล้วบ่ มึงไปอันให้อีพ่อกินยาก่อน ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ลาเจ้
เออสบายดีจ้าร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อจ้าสวยแล้วอมรากากีกับสิเมือจ้า
อืม
เด็กหน่อยนั่งกับสิเมือ นั่งถากินข้าวกันกับสิเมือ เว้า ก็เว้า เว้าไปฮอดปังดาวกัน
ฮะ
ฉันนะเว้า หน่อยคนด่ากับผมมีก็ด่า
อืม
แต่ปักดาวมันมีคนด่ามัน มันสิแตกอีกแล้ว
เออ จะว่าอะจะว่ากากีกับเขาด่าอยู่ในใจบ่ให้เว้าบ่จัก
เนาะ
อืม
แต่นางบอก บ่ได้ซีเรียส
อืม
นางบ่แม่นยุง